ท่านอาจารย์ ไม่
ยัดมันลงไป
น้ำนี่แรงมาก ถ้าเขาดื่มมันทั้งหมด
ท่านอาจารย์ ช่วยข้าด้วย
บังคับให้เขาดื่มมันทั้งหมด
หน้าไม่อาย กล้ารักท่านอาจารย์ได้ยังไง
เธอทำให้อัปยศ ฟ็อกซ์มัว
ลินลี่ ซัฟคืออาจารย์ของเธอ และพี่เขยในอนาคต เธอคิดเรื่องต่ำทรามกับเขาได้ยัง
ต่ำซ้ำ ฉันถูกส่งไปแดนสวรรค์ตั้งแต่เด็ก ท่านอาจารย์ รับฉันมาดูแล และถ่ายทอด วิทยายุทธทั้งหมดให้ฉัน ในสงครามสวรรค์ปีศาจเขายังให้ กรอบคุ้มภัยเพื่อปกป้องฉัน เขาให้ความดูแลอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ฉันรัก มันผิดตรงไหน
หุบปาก ถ้ารู้ว่าเธอหลงผิด ฉันคงไม่เก็บเธอไว้ข้างกาย สิ่งที่เสียใจที่สุด คือรับเธอเป็นศิษย์ ฉันไม่ใช่อาจารย์เธออีกต่อไป ฉันเอาแก่นอมตะของเธอไปแล้ว ความสัมพันธ์ของเราจบลงตรงนี้ ฉันกำลังจะแต่งงานกับโซเฟีย ในเมื่อฉันสั่งสอนเธอไม่ได้ เธอจะถูกเนรเทศไปโลกมนุษย์และทนทุกหนึ่งร้อยชาติ เพื่อเรียนรู้บทเรียน
หนึ่งร้อยชาติ ไม่ ฉันไม่ไป
เธอไม่มีสิทธิ์เลือก